สวัสดีครับมาพบกับช่องแป๋ม สตอรี่ครับ วันนี้มาอยู่ที่บ้านพระมออำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ มาเจอรถเกี่ยวสองคันครับ ตอนนี้เขายังไม่ได้เกี่ยวครับเขาเกี่ยวมาแล้วแล้วเขาก็หยุด เขากำลังนั่งฝอยอะไรกันอยู่ฮะ ขออนุญาตดูก่อนครับว่าอันนี้รถเกี่ยวอู่ไหนครับ รถเกี่ยวข้าวศิษย์พ่อเสือครับ ศิษย์พ่อเสือการช่างนะครับ โอ้โห เลดครับระบบเลดครับสแตนเลส สามศูนย์สี่ของแท้ ของแท้ ศิษย์พ่อเสือการช่าง
<laughs>
นี่ทีมงานมาเกี่ยวกันกี่คนครับ นี่ข้าวพันธุ์อะไรฮะ
เขาบอกว่าเขาเปลือกจะเครื่องมาก
ไม่ไม่ครับเข้าใจ
ไม่ใช่
รออะไรครับ ตอนนี้
รอรถข้าวอยู่นะครับเพราะว่าใส่ไปหกอุ้มแล้ว
โอ้หกอุ้มแล้วใช้รถอะไรบรรทุกไปครับ
สิบล้อ
ครับ อ่าไปขายแล้วนี้เราก็เต็มอุ้มแล้ว พันธุ์อะไรนะข้าวพันธุ์อะไรนะรู้ไหมฮะ แถวนี้เขาปลูกข้าวอะไรช่วงเนี้ย หกหนึ่ง อันนู้น อันนู้นคนขับอีกคนนึง เดี๋ยวระหว่างนี้เราชมรถเขาก่อนครับ คันนี้เป็นปั๊ม ยี่สิบสามใช่ไหมยี่สิบสามตะกินครับ ตัวเดินสิบสอง ตู้มาตรฐานครับหกฟุตสี่นะ คันนี้ตู้หกฟุตสี่ เครื่องยนต์ เจ โอ ครับ เจ โอ Hino ครับ โอ้เขามีเขาเป็น เอฟ ซี ของแป๋ม สตอรี่ด้วยนะฮะ คันนี้เขาขายไหมครับทีมงาน คันนี้ขายไหมครับคันนี้
ขายครับ
ขายมือสองอ่ะ
ได้ครับ
ขายแน่หรือเปล่า
ขายทุกคันครับ
คันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ โทรมาคุยเอา
โทรมาคุยครับ
โทรมาคุยกับแชงกี้เอา
ตามเบอร์เบอร์โทรศัพท์นี่นะครับ
ครับ วันนี้เลย
สายตรงด่วนครับ
ครับ ถ้ามีตังวันนี้มาเอาไปได้เลย พรุ่งนี้เกี่ยวข้าวขอวันนึงฮะ ข้างเลดหมดฮะ เขาใช้อย่างหนา ข้าวดีไหมครับแปลงนี้ ปากนี้ปากเขาสามเมตรนะ อันนี้คนขับอีกคนหนึ่ง
โถ
วันนี้ได้กี่อุ้มนะครับโชเฟอร์
หกอุ้ม
หกอุ้มคนเดียวเนี่ย
สะคนละสามคนละสาม
อ๋อคนละสามเกี่ยวเท่ากันไหมเกี่ยงกันไหม
ไม่เกี่ยงไม่เกี่ยง
ครับ วันนี้มามาสองคันนะหรือเหลือแค่สองคัน
ไม่อยากเอามาเยอะเลยตกใจกันเลย
ครับ กี่ไร่ครับวันนี้
ยี่สิบ
ยี่สิบไร่ ใช้เวลาไม่นานนี่ผ่านไป ชั่วโมงนึง
ยังไม่ถึงชั่วโมงดีเลยจะเสร็จแล้ว
รอ
เร็วไปหน่อย
รอ ช้านี่คือรอรถบรรทุกข้าวอย่างเดียวใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเรา ชมเขาเกี่ยวข้าวสักหน่อยฮะเหลือประมาณสักสองไร่สามไร่
ดูกันนะว่ารุ่นใหม่ครับลองดูครับสองพันยี่สิบสี่ปีนี้
ไหนคันไหนครับ
คันนู้นครับ
คันนี้คันใหม่เหรอ
คันใหม่ครับ
นี่คันใหม่ นี่รายละเอียดเขาเป็นยังไงบ้างครับคันนี้ ปากคอเลดหมดสเตนเลสเงา ตัวเดินสิบสองครับ ปั๊มยี่สิบสาม เครื่องยนต์เหมือนเดิมครับ Hino เจ โอ ครับ ปีสองพันยี่สิบสี่ใช่เหรอฮะ แปะสติ๊กเกอร์อย่างเดียวเปล่า
ยังไม่ได้สามเดือนเลยรถ
อ่ะคันนี้ยังไม่ได้ทำเดือน
ดูเลยฮะตรงถังดำนะครับไม่ใช่ถังไทยเจริญถังดำนะครับ
ดูถังดิดูถังหุ้มดิ
ไหนฮะดูตรงไหนครับ
นะครับดูถังเลยครับถังดำมันคนละตรงกับนี้เลย
อ๋อทรงคนละทรงคันโน้น นี่ เจ ไฟ ครับเครื่องยนต์ เจ ไฟ คันนี้เขาขายไหมครับ
ขายหมดทุกคันครับ
ครับ ไหนเขาสังเกตตรงไหนฮะ ขอความรู้หน่อย ให้สังเกตตรงไหน เขาเรียกอะไรอุ้มอะไรนะ
ถังดำครับ
ถังดำ อันนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้เขาเรียกถังอะไรครับ
ไอ้ถังธรรมดา
ครับ เขาดูตรงไหนครับ จุดสังเกต จุดสังเกตคือความแตกต่างเนี่ย ถ้ามองอย่างข้างๆอย่างเงี้ย มันมันก็เหมือนกันนะฮะ
มันก็คล้ายๆกันนะแต่ว่ามัน
ชี้จุดให้หน่อย ชี้จุดให้หน่อยครับ ให้สังเกตตรงไหน
บานหน้าบานหน้า
ให้ดูตรงไหน
ดูไอ้ตัวบานหน้าครับ
นะมาชี้หน่อยสิครับ โอ้โห ชี้ขอความรู้หน่อยครับ ตรงไหน ตรงไหน ให้สังเกตยังไง
นี่ครับ
ทรง ถังดำ
นี่ตัว ตัวนี้ครับนี่
อ่ะอ่ะ
ตัวนี้เนี่ยครับมันจะคนละทรงกับตัวนู้น
ครับ ครับ ชี้จุดหน่อยดิชี้จุดหน่อยฮะ
เนี่ยครับตรงนี้มันถ้าเปิดออกมามันจะยกซี่รอบออกมาได้เลยโดยไม่ต้องดั้มถัง
อ่าเปิดเปิดตรงไหนครับเปิดฝาเนี่ย
เปิดตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวนี้ไขน็อต
อ่า ครับ
ดึงขึ้น
อ่า
ตัวนู้น ต้องต้องดั้มถังแล้วก็ เอาที่รอบออกมาได้ครับ
ครับโอ
เพราะว่า
้ ต้องดำต้องดำเหมือนดำรถสิบล้อดำดิน
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ
ดั้ม
แต่อันนี้คือเปิดฝาหน้าปุ๊บ เอา service ที่รอบได้เลย
อ่าใช่ครับ
แล้วแบบไหนดีกว่ากันครับความรู้สึก
ถ้าเป็นแบบ ซ่อมง่ายหรือบำรุงต้องแบบนี้ครับ
ครับ
แบบนี้ซ่อมง่าย
เราไม่ต้องเสียเวลาไปยกดัมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่คนชอบอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมัน มันแตกต่างนะว่าคนชอบไม่เหมือนกันครับ
ครับอ่า เราก็ทำได้ทั้งสองแบบนะแล้วแต่คนใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ ฮะ ใหญ่ๆชอบคันใหญ่
นี่ตูมาหาคนนี้ครับ นามนามว่าหนุ่มเคราแพะ
ๆหนุ่มเคราแพะ
ใช่ครับ
ทำไมครับ ทำไมเขาถึงมีนามว่าหนุ่มเคราแพะ เดี๋ยวถามเขา เป็นยังไงฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฉายาเขาหนุ่มเคราแพะเหรอ
ไปไปคุยกันโน้น
เขามีเขาด้วย เออ แล้วแล้วคนนู้นนะคนนู้นเขาฉายาว่าอะไร
เจซะด้วย
เจซะด้วย นะ นี่เขาหนาวเลยไงเขาไปนั่ง ตากแดด
ฉายาว่าเจซะด้วยชื่อเต็มเต็มเจซะด้วยช่วยไม่ได้
อ่าเจซะด้วยช่วยไม่ได้นะ อ่าเดี๋ยวถามน้องคนนี้ด้วยฮะ นี่มีนามฉายาว่าอะไรนะครับ
ดัมเบลกำเดียวนะครับ
ดัมเบลกำเดียว
ฝากฝากฝากติดตาม TikTok หน่อยครับ
TikTok แล้วฮะ
บายดัมเบล
บายดัมเบลนะภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยครับ
ภาษาไทยครับแล้วก็ by ข้างหน้าเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
เข้ามาดูเข้ามาติดตามได้ครับม
บายี กัมเบลเหรอ
ดัมเบลครับดัมเบล
อ๋อบายดัมเบล
ใช่ครับ
บี วาย นะ
ใช่ครับ
ครับ ฉายาว่า
ดัมเบล
เมื่อกี้บอกเบลอะไรนะ
นะ
ฉายากำเดียวอะไรนะ
อ๋อดัมเบลกำเดียว
ดัมเบลกำเดียว
อ่า
กำเดียวนะ มันต้องมีประวัติมานะดัมเบลกำเดียวเนี่ย เดี๋ยวขอเขาได้ไหมเนี่ยขอเขาก่อน ก่อนที่จะไปเกี่ยวตรงเนี้ย ที่เหลือนะครับ ให้เขาสับคันเร่งแบบเบิ้ลโชว์ควันอะไรเงี้ยเขาจะได้ไหม
ไม่น่าได้นะเพราะว่า
เพราะว่าอะไรนะ
เพราะว่าเดี๋ยว อย่างเขาว่าเนี้ยลูกพี่จะหัวใจวายนะครับ
โอ้ก็ลูกพี่หัวใจวาย ลูกพี่กิ๊กใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ไม่มีไม่น่าจะมีปัญหานะ ไปเดี๋ยวเรา ตอนนี้รอรอรถบรรทุกข้าวนะฮะคุณผู้ชม รอรถบรรทุกข้าวนี่ไปนานยังรถบรรทุกข้าวเขา
สักพักหนึ่งนะสักพักหนึ่งนะ
รถบรรทุก ครับ นะเดี๋ยวก็มา นี่ครับมาแล้วฮะ รถบรรทุกมาแล้ว ทีมงานก็ประจำตำแหน่งครับ เดี๋ยวขอด้วยนะฮะ เบิ้ลโชว์หน่อย นี่ครับคุณผู้ชม ร้อยแปดสิบองศามันดีอย่างนี้เองครับ เอายังไง เดี๋ยวนี้รถเกี่ยวนะฮะส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นท่อหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับคุณผู้ชม เห็นว่าค่าค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้เพิ่มเติมนะครับ ทางอู่ทำให้ครับ หมดแล้วครับหมดอุ้มแล้ว จะไปเก็บงานต่อ ไปแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวตามไปดูเขาเกี่ยวข้าวใกล้ๆกันครับ โอ้ยแล้วครับ ฟางเขาไหลต่อเนื่องนะฮะคุณผู้ชม ระบบเขา คล่องนะฮะตั้งแต่ปากขึ้นมาเลยครับ ดูฟางไหลครับ คันหลังก็กินฝุ่นเลยฮะ เสร็จงานแล้วคุณผู้ชม รอยสุดท้ายครับ น้องเจครับ จบงานครับ ทีมงานศิษย์พ่อเสือการช่างนะครับ ขึ้นมาข้างบนหน่อยฮะ จบงานกลับบ้านครับ กี่ไร่นะสิบห้าไร่เหรอ สิบห้าไร่
ยี่สิบ
ยี่สิบไร่ครับ ทุ่งนากว้างใหญ่ครับคุณผู้ชม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะทุ่งนายาวนะครับ พี่น้องหลายคนก็แบ่งกันครับก็ซอยเหลือเล็กๆครับ นี่ control นะฝา control เขาเดินคนละฝั่งนะครับ ซ้ายขวาเอาไว้คนละฝั่งนะฮะ แต่คัน control อยู่แถบเดียวกันครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ช่องแป๋ม สตอรี่ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับรถเกี่ยวข้าวทีมงานศิษย์พ่อเสือการช่างนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ